สนับสนุนโดย G-View ถ้าไม่อยากให้ Computer ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ Power Supply G-View Hardware House Smiley ไอ ที ASRock Motherboard ที่เกมเมอร์และ Overclocker เลือกใช้ และ ASUS ZenBook The Incredible Ultrabook
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พบกับรายการ OverclockZone ที วี นะครับ วันนี้อยู่กับผมนัทมิสเตอรี่ครับ
แล้วก็ผมนายไอซ์ครับ
ครับ ก็แน่นอนฮะ วันนี้เรามาพร้อมกับ Product จากทาง Toshiba
อืม เป็นอะไรเนี่ย
เป็น Ultrabook ครับ
อืม
อืม
รุ่นอะไรชื่อรุ่น
ซีรีส์ Satellite นะครับ
ครับ
ชื่อรุ่น ยู แปดสี่ศูนย์ ดับเบิลยู
อืม
หรือ W
ครับผมความพิเศษของมันเนี่ย
นะครับ
คือ
ความพิเศษของมันก็คือมันใหม่ไง แล้วก็มามาที่เราที่แรกไง
ที่แรกเลยเหรอ
ใช่ไง
คุณชัวร์เปล่าผมว่าผมไปเดินตามสะพานพุทธสะพานเหล็กคลองถม
ก็ชุ เห็นแล้วเหรอ
ผมก็วางเห็นขายอยู่หลายตัวนะ
อะไรอะ
ก็
โน้ตบุ๊ก
เปล่ากางเกงดิกกี้
อืม ก็
เอาไปเข้าเรื่องดีกว่า
อ่ะ ตัวนี้นะครับเป็น Ultrabook ที่ค่อนข้างที่จะแปลกตาพอสมควร
แปลกตรงไหนอ่ะ
อ่า เดี๋ยวมาดูดีไซน์ก่อนดีกว่า
อ่ามาว่าที่ดีไซน์
อ่า ดีไซน์นะครับ ด้านหน้าก็จะเห็นชัดเลยเป็น two-tone
ครับผม
นะครับ two-tone จาก Dutch Mill
อืม
ที่เราเคยกินกันเมื่อก่อน
ครับอร่อยเชียวแหละ ไม่ใช่
two-tone ก็คือเป็น สองส่วนนะครับ ตรงนี้จะพื้นผิวสีดำนะครับ
อืม
จะมี texture
texture นะครับ
อ่า ด้านล่างจะเป็นวัสดุที่เป็นอลูมิเนียม
ไหนเคาะ
อ่าด้านบนเป็นพลาสติกนะครับ
เออมีเนียม ครับ
เป็น สอง ส่วน ด้านล่างก็จะมีโลโก้ Toshiba ครับ
โลโก้นี่ยังไงซ้อร่อง อืม
สอดร่อง แล้วก็มีสีโครเมียม
ครับผม
อ่า ดีไซน์ด้านใน
ครับ
ก็เป็น two-tone เหมือนกัน
เหมือนข้างนอกเลยใช่ไหม
เหมือนข้างนอกเลยนะครับ ก็จะเป็น สอง ส่วน ส่วนของคีย์บอร์ดก็จะเป็นวัสดุที่เป็นอลูมิเนียม
อืม อืม
อืม แล้วก็บริเวณที่พักมือ
ครับ
ก็จะเป็นพลาสติก
ครับผม
นะครับ แล้วก็มี texture มีพื้นผิวมันไม่ค่อยเรียบๆอ่ะ
มี texture เหมือนกัน
อ่า นะครับ
อ่า
ในส่วนของคีย์บอร์ด
ครับ
จะเป็นคีย์บอร์ดแบบ chiclet type keyboard ที่มีระยะห่างระหว่างปุ่ม
อืม อ่า มีไฟด้วยนี่เห็น
อ่า อ่า ความพิเศษของมันก็คือจะมีไฟ แอล อี ดี backlight อยู่ด้านล่าง
สีขาวนะ
ใช่ครับ สีขาวครับ
ถ้าผมอยากได้ไฟหลายๆสีเหมือนแบบศาลพระภูมิเงี้ย ได้ไหม
มันก็ได้นะ คุณต้องไปร้านยาดองก่อน
ทำไง นะ นั่งกินจิบจิบองุ่นดองนะ
พอเขาเมาคุณคุณก็ขโมยไฟเข้ามาเลย
ไอ้บ้าไม่ใช่
อ่า ในส่วนของลำโพง
ครับ
ก็มีมาให้ด้วยเช่นกันไม่งั้นจะฟังเสียงกันไม่ได้
อืม อืม
มันจะแตกต่างจากตัวอื่น
คือ
ลำโพงเนี่ยจะถูกฝังอยู่ด้านข้างของคีย์บอร์ดซ้ายขวา
เดี๋ยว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 
ครับ
คุณไปฝังเนี่ยคือลำโพงมันตายได้ไง
เสียชีวิตก็เลยต้องฝัง
อ๋อ ตามธรรมเนียมของศาสนาคริสต์
จะ อิสลามก็ด้วย
อ๋อ โอเค
อ่าไม่ใช่ คือลำโพงนะเขาติดตั้งเขาติดตั้งเออ
เออ ก็ติดตั้งสิ
เออ ติดตั้งอยู่ด้านข้างสองฝั่งของคีย์บอร์ด
คุณจะไปบอกว่าฝังมันก็ใช่เรื่อง คุณบอกติดตั้งอยู่ภายในอะไรอย่างนี้
นี่ การติดตั้งสองข้างแบบนี้
สตอริโอ
สเตอริโอแน่นอน เสียงนี่กระหึ่ม
ใส่กิ้ง
ใช่ จากทาง Harman Kardon
คือมันเขาต้อง
นะ Harman Kardon
อืม
อืม
โอเค
เอาอีกทีไหม
พอแล้ว
ไม่ได้แล้วล่ะนะครับพร้อมด้วยระบบเสียงจาก เอส อาร์ เอส Premium Sound
อืม
นี่เป็นไงเท่ป่ะ ฟังเพลงดูหนังเนี่ยกระหึ่ม
นะ
เสียงกระจกแตกนี่เพลงคิดว่าแตกจริงๆหันหลังควับปุ๊บเอาแมวเดินแมวเดินชนกระจกแตกซะ
หันหลังควับเลยปะ เมียมา อ๋อนึกว่าเมียมา
อืมนะครับในส่วนของ Touchpad
ครับ
Touchpad ก็จะเป็นแบบ Multi-Touch
อืม
ซูมเข้าซูมออกสบายเลย
วืบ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 
อ่า scroll bar เลื่อนขึ้นเลื่อนลง
ครับ
นะครับปุ่มคลิกซ้ายคลิกขวา ไม่ได้เป็นแบบปุ่มแยก
อ่า
จะรวมเป็นพื้นผิวเดียวกันกับตัว Touchpad
อืมแต่มีลูกเล่นนิดนึงนะมีลายเส้นให้สัมให้สัมผัสรู้ว่าเฮ้ยนี่คลิกซ้ายนี่คลิกขวานะ
อืม ให้ ใช่ครับ ทีนี้ในส่วนของพอร์ตเชื่อมต่อต่างๆนะครับ
อ่า มีอะไรมั่งมีอะไรมั่ง
ก็จะมี ยู เอส บี สามจุดศูนย์ มาให้ สาม พอร์ต
ครับ
นะครับ แล้วก็พอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ
ครับ
อ่า พอร์ต Audio
ครับ
ให้มา สอง รู
อะไรอ่ะ ทำไมเป็นรูอ่ะ
สอง ช่อง
อืม
ช่องของหูฟังแล้วก็ไมโครโฟน
ทะลึ่ง
นะ แล้วก็ช่องเสียบอะแดปเตอร์เดี๋ยวแบตหมดเนี่ยไม่มีที่ชาร์จแบตนี่ยุ่งเลย
อะแดปเตอร์ โอ้ยแต่ยาก Ultrabook อยู่ได้สี่ห้าชั่วโมง
โอ้ยสบาย Ultrabook เขาประหยัดพลังงาน
ชิวๆนะ
อืม นอกจากนี้นะฮะยังมีในส่วนของพอร์ต อาร์ เจ สี่สิบห้าหรือสายแลน
อืม ครับ
อ่าสามารถเสียบได้เลย
อ๋อมีสายแลนด้วย
ใช่ครับ
อืม แล้วไอ้รูถัดมาเนี่ยเล็กๆเนี่ยท้ายเครื่องเนี่ย
เนี่ยชอบจริงๆอะรูเล็กๆเนี่ยตั้งแต่นู่นแล้วการ์ดจอแล้วเอ้ยชุดน้ำการ์ดจอแล้ว
เอ้า ของ ของถนัด
อันเนี้ยจะเป็นช่องสำหรับเสียบสายล็อกเครื่องหรือ Kensington Lock
อ๋อเคสิงตันเหรอ
ใช่ครับนี่
อืมไอเราก็ชอบดิ
สงสัยไปทั่ว
อะไรรูแปลกๆนี่ไม่ได้
เนี่ย ตลอด สำหรับสเปคของเจ้าตัวนี้ใช่ไหมครับ สเปคเนี่ยจะเป็น ซี พี ยู จากทาง Intel นะครับ ในตระกูล Ivy Bridge
ครับ
นะครับ จะเป็น Intel Core ไอ ไฟว์ สามสามหนึ่งเจ็ด ยู นะครับ มีสัญญาณนาฬิกาอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด กิกะเฮิรตซ์ สำหรับ RAM หรือ Memory นะครับ ก็ให้มา หก จิกด้วยกันนะครับ เป็น RAM แบบ ดี ดี อาร์ สาม นะครับ สำหรับกราฟิกการ์ดนะครับ ก็จะเป็น Intel เอช ดี Graphics สี่พัน นะครับเป็น
อืม
ชิปกราฟิก on ซี พี ยู อ่า
ครับผม ไหนขอดูฮาร์ดดิสก์หน่อยดิ
ถ้าจะขอดูฮาร์ดดิสก์เนี่ยมันต้องรื้อเลยนะ คุณมีไขควงวะ
เปิดฝาหลังมา
จะบ้าแล้วดูความจุ
ดูความจุเนี่ยแหละ
อ๋อ ความจุของฮาร์ดดิสก์เนี่ยก็จะอยู่ที่ ห้าร้อย จิกะไบต์
ห้าร้อยกิก
ใช่ครับ เป็นแบบไฮบริด
ไฮบริดนี่คือ
ก็คือใช้น้ำมันครึ่งหนึ่ง ถ้าไม่เกิน สี่สิบ กิโลเมตรก็ใช้ไฟฟ้า
อ๋อคือในเมืองเนี่ยความเร็วสี่สิบหกสิบก็ไฮบริด
ไฮบริด
แบตเตอรี่ไป
ไม่ใช่ อันนั้นมันรถยนต์
อ๋อเหรอ
อ่า ไม่ใช่ Toyota Camry นะครับอันนี้เป็นฮาร์ดดิสก์
อื มพี่ ปีอุดปีอุด อ่ะ
อ่า
ที่คุณพูดมาทั้งหมดเนี่ย
ครับ
ผมก็ว่ามันเหมือนกับ Ultrabook ทั่วๆไปอะ
ครับก็มันมีทุกอย่าง
ทีเนี้ย อ่ะทีเนี้ยผมอยากรู้แล้วว่า มันดียังไง
ดียังไง
อะไรมันเด็ด
อะไรมันเด็ด
ขอสักดอกคุณบอกมาเลย
เอาเป้งๆเลยนะ
อืม
แบบ ฉากเดียวจบเลยตุ๊บ
รู้เรื่องเลยอะ
จอ
จอมีอะไรดี
จอเนี่ยมันจะเป็นจอ wide screen
อืม
อืมตามชื่อรุ่นเลย ยู แปดสี่ศูนย์ ดับเบิลยู
อ๋อไอที่ W นี่คือ
Y
อ๋อที่มาของจอตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับเป็นจอแบบ wide screen นี่หลายคนจะเห็นเลยฮะว่ามันจะค่อนข้างกว้างเป็นพิเศษ
อืม
เพราะว่ามันจะเป็นจอแบบ Cinematic Wide Screen
Cinematic Widescreen
ใช่ครับอัตราส่วนของมันจะอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า
ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า
ใช่ครับมันจะแตกต่างจากจอทั่วไป
ครับ
โดยพื้นฐานคนทั่วไปจะใช้ประมาณ สิบหกต่อเก้า
อ่าสิบหกต่อเก้า
อ่า
ใช่ใช่แต่อันเนี้ยยี่สิบเอ็ดต่อเก้า
ตัวนี้ ใช่ครับความละเอียดของมันเนี่ย resolution ของมันเนี่ยจะอยู่ที่
ครับ
หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสองคูณเจ็ดร้อยหกสิบแปด
ครับ เฮ้ย resolution นี้ไม่ค่อยเห็นนะ
ไม่ค่อยเห็นกันเท่าไหร่ใช่นะครับ
ไม่เคยเลยดีกว่าเอา ไม่เคยไม่เคย
สังเกตง่ายๆก็คือเหมือนกับเราไปดูหนังในโรงหนังเนี่ย resolution มันจะคล้ายๆกันจะเหมือนกันประมาณนี้แหละ
อ่าใช่นั่นก็ Cinematic Widescreen เหมือนกัน
ใช่ครับใช่นี่นี่คือจุดเด่นของมันเลย
ครับ
เป้งไหม
ไปเองดิ
เคลียร์นะ
รู้เรื่องเพราะผมไม่เคยเห็นจอแบบนี้
ตัวจอเนี่ยขนาด สิบสี่จุดสี่ นิ้ว
อืม
ความความกว้างของจอ
ครับคือแนวทะแยงมุมเนี่ยสิบสี่จุดสี่
ใช่ครับ
นิ้ว
สิบสี่จุดสี่ นิ้ว
เป็น สิบสี่ ก็จริงเหอะแต่เป็น สิบสี่จุดสี่ ที่มันเป็น ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า
ใช่ครับนี่เป็นไง
สุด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 
สุดไหม wide screen ตัวนี้
สุดแล้วเนี่ยผมอยากรู้แล้วว่า ยี่สิบเอ็ดต่อเก้าของคุณเนี่ย
ครับ
มันต่างจาก สิบหกต่อเก้า ทั่วๆไปยังไง
ไม่ต้องห่วงผมมีไฟล์หนังมาจัดให้ดูเลยหนังที่มันเป็นอัตราส่วนที่ สิบหกต่อเก้า
อืม
แล้วก็หนังที่เป็น ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า
ไหนไหนจัดมาเลย
ไปเดี๋ยวผมให้ดูในส่วนของ สิบหกต่อเก้า ก่อน
อ่าโอเค
หนังมาตรฐานที่
ปกติทั่วไป
เราดูจอทั่วไปนะครับ มา นี่นี่เรื่องอะไรเรื่องอะไรดูก่อนดูก่อน ปั๊บ
อืม
เสียงเป็นไงเสียงเป็นไง
โอ้โหกระหึ่มนะนี่ขนาดนี่วอลลุ่มยังเหลือเยอะเลยนะ
ใส่ปิ๊ง
กระหึ่มด้วยใสด้วย
นะ
อ๋อผมรู้แล้วผมรู้แล้ว
เสียง อ่า
สิบหกต่อเก้าธรรมดาเนี่ยมันจะเต็มแค่บนล่าง
ครับ ใช่
ซ้ายขวายังเหลือ
ยังมีเหลืออยู่
อ่าถ้าดูกับจอตัวนี้นะ
ใช่ครับ
อืม
ทีนี้เดี๋ยวผมมาให้ดูในส่วนของ สิบเอ็ด ต่อเอ้ย ยี่สิบเอ็ดต่อเก้าบ้าง
ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า
อ่าจะลดเหลือ สิบเอ็ด เป็นไม่ได้
ไปลดเขาซะงั้น
อืมอ่ะปึ๊บ เป็นไง
อ๋อเลยทันทีเลย
ชัดไหม
คือคราวนี้มันเต็มจอแล้ว
ไม่มีเหลือไม่มีพื้นที่ไว้ให้แบ่งขายหรือแปะแบนเนอร์ไม่มี
อ่า ไม่ไม่มีไม่มี
เต็มเลย
คือเต็มพื้นที่บนก็เต็มล่างก็เต็มซ้ายขวาเต็ม
ใช่ เต็มหมด
โอ้โหมันเป็นซูเปอร์เลยนะเนี่ยคือแบบเป็นโคตรโคตร ไม่ใช่ Wide screen โคตร
ใช่ครับ ก็คืออารมณ์เหมือนกับเรานั่งดูหนังในโรงหนังเลย
อืม
บวกกับ sound จากทาง Harman Kardon
สเตอริโอ เอส อาร์ เอส
ใช่ครับ
Airbag
แอร์แบ็กก็มา
เอ บี เอส อ๋อไม่มีอันนั้นเบรก
อันนั้นเบรกไม่เกี่ยว นะครับสำหรับ sound นี้ก็
เสียงก็ดี
จุใจฮะ
ภาพก็เต็ม
ครบไหม
ครบครบ
เด็ดไหม
เด็ดจริงอ่ะ
เด็ดใช่ไหม
อืม
นี่ก็ถือว่าเป็น Ultrabook รุ่นแรกก็ได้ที่ทำหน้าจอนี้รุ่นแรกแหละไม่เคยไม่เคยเห็นเจ้าไหนทำทำมาก่อนแหละแบบนี้เลย
ไม่เคย ทางโน้ตบุ๊กเองผมก็ไม่เคยเห็นว่าจอมันจะแบบ
ใช่
ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า ขนาดนี้
ครับเป็นไงครับคุณไอซ์แจ่มไหม
สุดๆ
สำหรับ Ultrabook จากทาง Toshiba เครื่องนี้
คือจอเนี่ยเล่นเอาผมอึ้งไป
อึ้งเลยใช่ไหม
เพราะมันมันเต็มมันกว้าง
เสียงอึ้งด้วยไหม
เสียงก็ใส
อือหือก็ยังไงก็ตามนะครับเราก็ต้องขอขอบคุณทาง
ครับ
Toshiba ประเทศไทยที่จะส่งเครื่องนี้มาให้เรา
ครับผม ครับ
ซึ่งผมเนี่ยเคยไปเห็นแวบๆที่งาน Computex ไทเป
อืม
เมื่อประมาณ สองสาม เดือนก่อน
ครับ
ไอเราก็รอรอรอ ว่าเมื่อไหร่จะมาเมืองไทย
แต่ก็ได้มาแล้วนี่
มาแล้วนี่มาจนได้
อืม
<laughs> ที่แรกด้วยนะเป็นไง
อืม ก็ดีก็ดี
อุ่นเลยอุ่นเลยอุ้ยร้อนด้วยเนี่ยไง
ใจเย็น
อืม นะครับก็สำหรับ Toshiba Satellite U แปดสี่ศูนย์ ดับเบิลยู เครื่องนี้
ครับ
ถือว่าเป็นเครื่องแรกแหละที่เป็นหน้าจอ Wide Screen ผมเชื่อว่ายังไม่เคยเห็นเจ้าไหนทำแหละ
เครื่องแรกของโลกเลยผมมั่นใจ
นะ ก็ใครที่ชอบทาง Entertainment นะครับ ก็สามารถไปหาซื้อจับจองกันได้
ครับ
สำหรับวันนี้เราต้องลาไปก่อน ขอไปนั่งดูหนังก่อน
เอาให้จบเรื่องเลย
อืมดูอันที่ สิบหกต่อเก้า ใช่ไหม
ไม่ใช่สิ แหมก็จอ ยี่สิบเอ็ดต่อเก้าแล้ว
อ่ะเราก็ไปเต็มที่กับอรรถรสกับ่
ใช
หนังกันก่อนเลยนะครับ เจอกันใหม่เทปหน้านะครับสวัสดีครับ
ครับผม